สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านเลยนะคะ พบกันอีกแล้วกับคลิปของ TradeRider ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำการฝากเงินเข้าบัญชีเทรดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากคลิปที่แล้วนะคะ ทาง TradeRider เนี่ยเลยจะมาทดลองเทรดให้ทุกคนดูกันเลยค่ะว่าถ้าเราเทรดด้วยพอร์ตจริง ไม่ใช่พอร์ต demo นะคะ พอร์ตจริง ด้วยเงิน พัน ดอลลาร์ที่แอดมีเนี่ยกับโบรกเกอร์ CPT Market เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะให้เราเนี่ยเปิดแอปพลิเคชัน เอ็ม ที โฟร์ ขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ถ้าใครนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยจากเว็บไซต์ของ CPT Market นะคะ เราก็จะเห็นเซิร์ฟเวอร์ต่างๆขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่โบรกเกอร์ส่งให้เราในอีเมลได้เลย เสร็จแล้วก็กด next ค่ะ แล้วก็ทำการเลือกที่ existing trade account นะคะ จากนั้นก็ทำการกรอกเลขบัญชีเทรด รหัสผ่านนะคะ แล้วก็คลิก finish ได้เลยค่ะถ้าข้อมูลที่เรากรอกตอนล็อกอินนะคะ มันถูกต้องครบถ้วนเนี่ย ทางมุมขวาล่างตรงนี้นะคะ จากสีแดงเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยเลือกไปที่หน้าต่างเทรดนะคะ เราก็จะเห็นยอดเงินที่เราฝากเข้ามาแล้วค่ะ พัน ดอลลาร์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคู่เงินที่ทาง ซี พี ที เขามีให้เทรดกันดีกว่าค่ะ ก็เข้าไปที่ View นะคะ แล้วก็ Symbol ค่ะ เราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าสินค้าของทาง Broker CPT Market ที่เขาเอามาให้เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินหลักคู่เงินรอง ทอง เงินน้ำมันนะคะ ตราสารอนุพันธ์ต่างๆ คริปโต ก๊าซธรรมชาติก็มีนะคะ และที่พิเศษมากก็คือนะคะ มีคู่ ยู เอส ดี ที เอช บี ให้เราเทรดด้วยนะคะ ก็คือคู่เงินดอลไทยบาทนั่นเองอ่าสำหรับใครที่อยากลองเทรดนะคะ ก็สามารถเข้ามาลองเทรดกับโบรกเกอร์ CPT Market กันได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้เหมือนเช่นเคยค่ะ คู่ที่เราจะมาเทรดให้ดูนะคะ ก็จะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยยอดฮิตก็คือทองคำนั่นเองนะคะ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของรายละเอียดของคู่ทองคำกันก่อนนะคะ ในส่วนของค่า spread นะคะ จะเป็นแบบลอยตัวหรือว่า floating นะคะ ส่วน contract size นะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ แล้วก็มี maximum volume นะคะอยู่ที่ ห้าสิบ หลอตนะคะ และ minimal volume นะคะก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตค่ะอ่ะเดี๋ยวแอดนะคะจะขอตั้งค่ากราฟกันสักนิดนึงเพื่อให้ดูง่ายขึ้นนะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่า spread กันดีกว่าว่าวิ่งประมาณกี่จุดนะคะ วิธีดูเนี่ยก็ให้เรานะคะคลิกขวาที่ตารางตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกไปที่ spread นะคะ ค่า spread เนี่ยก็จะอยู่ช่องขวามือในตารางซ้ายมือแบบนี้นะคะ ซึ่งค่า spread ของคู่ทองคำนะคะ ที่วิ่งจริงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า จุดประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดออเดอร์กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวแอดจะลองเปิดไปสัก ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตละกัน จะเห็นได้เลยนะคะว่าออเดอร์เนี่ยรวดเร็วใช้ได้เลยนะคะเเดี๋ยวแอดลองลาก เอส แอล ที พี บนกราฟให้ดูนะคะอ่าก็สามารถทำได้ไม่มีปัญหาไม่ติดขัดอะไรนะคะ แต่ถ้าจะให้แอดเนี่ยรอให้กราฟมันวิ่งถึง ที พี เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานานไปหน่อยนะคะ แอดขออนุญาตปิดมือเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวปิดขาดทุนให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกด sell ไปอีกสัก ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตแล้วกันนะคะอ่าการส่งคำสั่งเนี่ยถือว่ารวดเร็วไม่มีปัญหาอะไรนะคะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวแอดจะลองเปิดปิดออเดอร์แบบฟูฟับฟูฟับนะคะ ให้ดูกันว่าระบบเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมนะคะ คือเปิดปิดเปิดปิดเลยนะคะ ว่าจะมี delay หรือเปล่าหรือว่าจะเออเออหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็เดี๋ยวแอดจะตั้งไว้สัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม ออเดอร์ละกันนะคะ โอเค จากที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่แอดได้ลองทดสอบมาเนี่ย ก็มี delay นิดหน่อยนะคะ เวลาแบบเปิดปิดเปิดปิดนะ แต่ถ้าโดยรวมเนี่ย ถ้าเกิดส่งคำสั่งแบบปกตินะคะ ก็ถือว่าทำงานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะอ่าและแอดนะคะก็ได้สาธิตการเทรดกับโบรกเกอร์ ซี พี ที เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้เห็นไปพร้อมๆกับแอดเลยนะคะว่าโบรกเกอร์ ซี พี ที Market เนี่ย พวกการส่งคำสั่งเขาเป็นยังไง ถูกใจใครไหมหรือว่าไม่ถูกใจใครบ้างก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าการถอนเงินของโบรกเกอร์ ซี พี ที Market เนี่ยเขาถอนยากไหมเงินเข้าช้าหรือเข้าเร็วหรือเปล่านะคะ ก็รอติดตามกันคลิปต่อไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง TradeRider กันด้วยนะคะ